Pirates of the Caribbean Dead Man Tell No Tales เป็นภาพยนตร์ลำดับที่ 5 ในแฟรนไชส์ที่ถูกสร้างออกมาหลังจากความสำเร็จในไตรภาคแรก และสานต่อเรื่องราวจากภาพยนตร์ลำดับที่ 4 ซึ่งนี่ก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวการผจญภัยที่มีแจ็คสเปโร่เป็นศูนย์กลางแบบเต็มตัวอีกครั้ง พร้อมทั้งมีการย้อนอดีต และพาคนดูไปย้อนชมปมหลายๆอย่าง ที่พาให้แจ็คต้องมาเผชิญหน้ากับศัตรูที่อันตรายที่สุดในชีวิตของเขาอย่างกัปตันปีศาจซาลาซาในภาคนี้ หลังจากที่ภาพยนตร์ทิ้งช่วงห่างไปนานถึง 6 ปีเลยทีเดียว และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าในภาพยนตร์ Pirates of the Caribbean Dead Man Tell No Tales ในปี 2017 จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจ และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ เรือของลูกน้องแบล็กเบียร์ดในช่วงต้นของภาพยนตร์ ตัวละครเฮนรี่จะทำการยื่นกระจกออกไปส่องเรือที่พวกเขากำลังไล่ล่าอยู่ ก่อนที่เขาจะเอ่ยออกมาว่าเขาจำได้ว่านั้นเป็นเรือของโจรสลัดบอนเนตที่ถูกขโมยมาอีกที ซึ่งชื่อของเรือนั้นจะมีชื่อว่า Royal James และในประวัติศาสตร์จริง ๆ เรือดังกล่าวจะเป็นของโจรสลัดที่ชื่อว่า Stede Bonnet โดยโจรสลัดคนนี้ในอดีต เขาคือเจ้าหน้าที่ทหารที่เกิดในบาเบโดส และหลายๆ คนจะรู้จักเขาในชื่อ Gentleman Pirate ด้วยเหตุที่ว่าเขาเป็นเจ้าของที่ดินที่มีฐานะปานกลาง ก่อนจะหันไปใช้ชีวิตในโลกอาชญากรรม และที่สำคัญเลยก็คือเขาเคยเป็นโจรสลัดที่ทำงานและใกล้ชิดกับเอ็ดเวิร์ดทีชหรือที่รู้จักกันในชื่อแบล็กเบียร์ตัวร้ายจากภาพยนตร์ภาคที่แล้วมาก่อนนั่นเอง โดยสตีฟบอนเนตจะได้เข้าประจำทำงานเพียงแค่ 2 ปี ในช่วงปี 1717 และปี 1718 เท่านั้น ก่อนที่เขาจะถูกแขวนคอ ในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์พื้นที่ทางทะเล ซึ่งถือว่าเป็นกฎเหล็กในยุคศตวรรษที่ 17-18 ที่ทางการตั้งขึ้นมาใช้ตามล่าโจรสลัด มุกจากในอดีตของจอห์นนี่เดปในช่วงที่แจ็คสเปโร่กำลังจะถูกจับไปประหารชีวิต มุกตลกที่ตัวแจ็คสเปโร่และ Uncle แจ็คซึ่งเป็นลุงของแจ็คที่ได้มือเบสของวง The Beatles อย่างพอลแมคคาร์ทนีย์มารับบท แถมยังปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในคุก จะเป็นเรื่องตลกแบบเดียวกันกับที่อัลปาชิโนและจอห์นนี่เดปเคยเล่นด้วยกันแบบเป๊ะๆระหว่างการถ่ายทำดอนนี่บราสโกในปี 1997 ซึ่งมุกดังกล่าวก็คือ A skeleton walks into the bar orders a beer and a mop ที่แปลได้ประมาณว่าโครงกระดูกเดินเข้าไปในบาร์แต่ดันสั่งเบียร์กับไม้ถูพื้น แถมการได้พอลแมคคาร์ทนีย์มารับบทเป็นลุงของแจ็คก็ยังทำให้ครอบครัวของแจ็คได้ชาวอังกฤษเข้ามารับบทเป็นคนที่สองแล้ว เนื่องจากพ่อของแจ็คที่นำแสดงโดยคีธริชาร์ดมือกีตาร์ของวง The Rolling Stone ก็จะเป็นชาวอังกฤษเหมือนกับพอลเหมือนกัน
Many times, in fact.
Skeleton goes into a bar, orders a beer and a mop.
การสาปแช่งในช่วงที่บาโบซากำลังเดินทางไปพบกับแม่มดอย่างชานซา มันจะมีประโยคประโยคหนึ่งที่เธอพูดออกมา ว่าเธอเคยสาปแช่งศัตรูของบาโบซามาก่อน โดยศัตรูคนนั้นที่เธอหมายถึงก็คือแบล็กเบียร์ดนั่นเอง ที่ในอดีตเธอจะสร้างคำสาปเป็นคำทำนายว่าหนวดดำจะถูกฆ่าโดยชายขาเดียว และใน Pirates of the Caribbean on Stranger Tides จากปี 2011 ซึ่งเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้าภาคนี้ บาโบซ่าก็ได้ทำสำเร็จจนได้คำสาปของชานซาจึงถือว่ารุนแรงมากๆ และสามารถชี้เป็นชี้ตายคนที่เธอต้องการจะจัดการได้เลย กลุ่มดาวคารีนาความหมายของชื่อคารีนาสมิธซึ่งเป็นชื่อลูกสาวของบาโบซ่านั้นจะมาจากกลุ่มดาวคารีนาซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มดาวอาโกนาวิสที่ใหญ่กว่าร่วมกับเวียลาและพับพิสซึ่งทั้ง3ชื่อจะมีความหมายแยกกันคือพับพิสจะเป็นดาดฟ้าเก็บอุจจาระนกบนเรือเวียลาจะเป็นใบเรือและคารีนาเป็นกระดูกงูโดยจุดประสงค์ของกระดูกงูก็คือมีเพื่อให้เรือนั้นมั่นคงและมีการควบคุมทิศทางที่ดีกัปตันเฮกเตอร์บาโบซาจึงตั้งชื่อลูกสาวของเขาว่าคารีนาสมิธเพื่อเป็นนัยว่าเขาหวังให้เธอจะเข้ามาเป็นเข็มทิศทางศีลธรรมในชีวิตของตัวเองแต่หลังจากแม่ของคารีนาเสียชีวิตบาโบซาก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะที่จะเป็นพ่อของเธอและตัดสินใจทิ้งเธอเอาไว้ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแถมอีกข้อสังเกตก็คือนามสกุลสมิธของคารีนาก็ยังมักจะเป็นชื่อที่แจ็คเอาไปใช้เป็นชื่อปลอมของตัวเองบ่อยมากๆอีกด้วยในอดีตมันจึงเป็นไปได้ว่าแจ็คก็จะเคยรู้จักกับแม่ของคารีนาที่ตัวบาโบซ่าคบหาอยู่ในตอนที่ทั้งคู่ยังเป็นโจรสลัดอยู่บนเรือลำเดียวกัน
That would be Karina.
Karina Smith.
เบื้องหลังการสร้างใบหน้าของซาลาซาใบหน้าของซาลาซาที่รับบทโดยฮาเวียร์ บาเดมก็ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่ของทีมงานในการถ่ายทำเลยก็ว่าได้เพราะหน้าผีของตัวละครนี้จะต้องมี movement การขยับเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเนื่องจากเขาเป็นวิญญาณที่ถูกสาปให้จมอยู่ในทะเลมาเป็นเวลานานนี่จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมฮาเวียร์ บาเดมต้องใช้เวลานานถึง3ชั่วโมงในการแต่งหน้าทุกๆวันส่วนผมของซาลาซาที่ขยับไปมาตลอดเวลาเหมือนลอยอยู่ในน้ำก็จะถูกใช้ CGI เข้ามาช่วยทั้งหมดเพื่อความพริ้วไหวที่เป็นธรรมชาติเรือของกัปตันซาลาซา The Silent Mary ซึ่งเป็นเรือสุดโหดของกัปตันซาลาซาที่ถือว่าเป็นเรือที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องนั้นผู้ออกแบบงานสร้างในภาคนี้อย่างไนเจล เฟลส์จะเรียกมันว่าเด็กคุมผับร่างยักษ์โดยเขาจะออกแบบให้เรือเป็นเหมือนกับปราสาทสเปนที่ลอยได้โดยมีป้อมปราการและหอคอยอยู่ตรงด้านหลังมีปืนใหญ่ที่หมุนได้อยู่บนดาดฟ้าเรือและรูปปั้นอัศวินยุคกลางสวมเกราะเต็มยศประดับประดาอยู่บนดาดฟ้าเรือและภายนอกส่วนสิ่งที่ห้อยปิดฐานยิงปืนเอาไว้ราวกับผู้พิทักษ์มฤตยูก็คือหัวปีศาจมีเขาสีทองราวกับถูกใช้ข่มขวัญศัตรูหรือพวกโจรสลัดให้กลัวมากยิ่งขึ้นบนดาดฟ้าเรือจะเป็นที่ตั้งของถังไม้ขนาดใหญ่ซึ่งไม่ใช่ถังบรรจุน้ำหรือไวน์สำหรับลูกเรือแต่เป็นสถานที่ลงทัณฑ์ที่เลวร้ายที่สุดและแม้ว่าเรือของกัปตันซาลาซาจะถูกสร้างขึ้นเพื่อให้เป็นเรือตามจินตนาการแทนที่จะยึดติดกับประวัติศาสตร์การเดินเรือในอดีตแต่เฟลส์ก็ได้หยิบยืมดีไซน์ของนกอินทรีสองหัวบนใบเรือหลักมาจากดีไซน์ในประวัติศาสตร์และปืนใหญ่ดาดฟ้าเรือก็มีสัญลักษณ์ของราชนาวีสเปนและมีโลมาสองตัวห้อยอยู่ซึ่งเป็นภาพที่คุ้นชินสำหรับปืนใหญ่ของฝรั่งเศสและสเปนที่มีการใช้รูปแบบดังกล่าวมาอย่างแพร่หลาย
Nothing could stop the Silent Mary.
เรือในฉากย้อนอดีต ในช่วงย้อนอดีตไปถึงวัยหนุ่มของแจ็คสเปโร่ตัวแจ็คนั้นจะอยู่บนเรือที่มีชื่อว่า Wicked Wench โดยนี่ก็คือชื่อเรือก่อนที่จะถูกเปลี่ยนเป็น Black Pearl ในภายหลัง ซึ่งมันจะถูกเปลี่ยนชื่อเมื่อเดวี่โจนส์นำมันกลับมาจากส่วนลึกของทะเล หลังจากที่มันถูกจุดไฟเผา ซึ่งนี่จะเป็นเหตุการณ์จากในหนังสือ Pirates of the Caribbean The Price of Freedom ที่ไม่ได้ถูกเล่าออกมาในภาพยนตร์แต่อย่างใด เพลงของพอลแมคคาร์ทนีย์เนื่องจากนี่เป็นโอกาสอันดีที่ภาพยนตร์อุตส่าห์ได้มือเบสชื่อดังระดับตำนานจากวง The Beatles อย่างพอลแมคคาร์ทนีย์มาร่วมแสดงในบท Uncle Jack ที่เป็นลุงของแจ็คสเปโร่แล้ว ตัวพอลแมคคาร์ทนีย์จึงทำการร้องเพลงที่เป็นความสามารถจุดขายของเขา โดยการเลือกเพลง Maggie May ที่เป็นเพลงเก่าแก่ ซึ่งพูดถึงเรื่องเครื่องดื่มในทะเลจากเมืองลิเวอร์พูลที่เป็นเมืองจุดกำเนิดของวงของเขา และมันก็ยังเคยถูกนำเสนอในอัลบั้ม Let It Be ของ The Beatles ที่มียอดขายถล่มทลายทั่วโลกมาแล้ว แต่ในอัลบั้มดังกล่าว เพลงนี้จะร้องโดยจอห์นเลนนอน มือกีตาร์และนักร้องนำของวง ที่เป็นคู่หูที่พอลนั้นสนิทที่สุดแทน
Hold on, stop.
Dead?
การไม่เชื่อสิ่งลี้ลับอะไรเลย ในช่วงที่ตัวละครคาริน่าสมิธถูกจับเอาไว้บนเรือของแจ็คสเปโร่ เธอจะพูดออกมาว่าเธอนั้นไม่เคยเชื่อเรื่องผี นางเงือก หรือคราเคนเลยแม้แต่นิดตลอดที่เคยใช้ชีวิตมานี้ แต่เธอก็ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เธอพูดออกมา มันจะเคยปรากฏออกมาในแฟรนไชส์หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคราเคนจาก Pirates of the Caribbean Dead Man's Chest ที่โผล่ออกมาในฉากที่แจ็คโดนเขมือบลงไปใต้ทะเล นางเงือกจาก Pirates of the Caribbean on Stranger Tides ที่ปรากฏออกมาเป็นตัวแปรในการเดินทางไปยังน้ำพุแห่งความเยาว์วัย หรือจะเป็นผีที่เธอกำลังจะได้เจอในครั้งนี้ ผ่านกลุ่มตัวละครของกัปตันซาลาซา ตัวละครที่กลับมาอีกครั้ง ในภาพยนตร์ภาคนี้ โจรสลัดลูกสมุนอย่างเมารอย และเมอร์ทอกที่เข้ามาขัดจังหวะกัปตันเฮกเตอร์บาโบซาขณะที่กำลังฟังเพลงกินอาหารอยู่นั้น ในอดีตเขาจะเป็นนายทหารชุดแดงสองคนที่ปรากฏตัวออกมาตั้งแต่ภาพยนตร์ภาคที่ 1 ซึ่งกำลังเฝ้าเรือในช่วงที่กัปตันแจ็คสเปโร่เดินทางมาถึงพอร์ตรอยัลในตอนต้นเรื่อง ซึ่งในภายหลังพวกเขาจะละทิ้งราชนาวีอังกฤษ และผันตัวมาเป็นโจรสลัดค้าของเถื่อน ในช่วงที่คัตเลอร์บักเก็ตพ่ายแพ้ลงไปด้วยน้ำมือของกองโจรสลัดที่นำทัพโดยเรือ Black Pearl และ Flying Dutchman ของวิลเทอร์เนอร์ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในยุคสมัยนั้น ที่ทหารเรือมักจะแปรพักตร์ไปเป็นโจรสลัดอยู่บ่อยๆ เนื่องจากต้องการชีวิตที่มั่งคั่งมากกว่าเดิม
It's your ships, sir.
They're being attacked by an enemy that takes no
ขึ้นบกไม่ได้ ในฉากชายหาดที่แจ็คพาเฮนรี่และคารีนาขึ้นฝั่งเพื่อหนีจากการไล่ล่าของกัปตันซาลาซามาได้แล้ว เขาจะเอ่ยออกมาว่า "They are unable to step on land. I knew that" ที่แปลได้ประมาณว่า พวกมันขึ้นฝั่งไม่ได้ ข้านึกอยู่แล้ว ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าแจ็คเคยได้พบกับศัตรูคนเก่าของเขาอย่างเดวี่โจนส์ที่ก็ไม่สามารถขึ้นบกมาทำอะไรเขาได้เหมือนกัน เพลงจากการ์ตูน ในฉากที่บาโบซากำลังนั่งทานอาหารอยู่ในห้องของตัวเองบนเรือ โดยมีนักดนตรีกลุ่มหนึ่งมาบรรเลงให้นั้น เพลงที่นักดนตรีเล่นขึ้นมาจะถูกดัดแปลงมาจากเพลง Popeye the Sailor Man ของการ์ตูนคลาสสิกอย่าง Popeye ซึ่งเพลงดังกล่าวก็มีประวัติยาวนานมาตั้งแต่ปี 1930 แล้ว และมันก็ยังเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมสูงสุดจากโจรสลัดในทะเลหลวงในช่วงเวลานั้นเลยก็ว่าได้ ท่าฟันของซาลาซาตลอดทั้งเรื่องเมื่อกัปตันซาลาซากำลังจะฆ่าหรือถูกขอให้ฆ่าศัตรู เขาจะทำท่าถือดาบ ราวกับกำลังจับดาบในท่าทางของมาทาดอร์เนื่องจากกัปตันคนนี้เป็นคนสเปน อีกทั้งนักแสดงอย่างฮาเวียร์บาเดม ก็ยังไปศึกษาลักษณะนิสัยของวัวกระทิง กับรูปแบบการร้องเพลงแนวคานเตจอนโด ซึ่งเป็นเพลงฟลามิงโกสเปนที่เต็มไปด้วยเนื้อร้องที่น่าเศร้า รวมไปถึงศึกษาประวัติศาสตร์ของกองทัพเรือสเปน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับบทบาทดังกล่าวอีกด้วย แจ็คในวัยหนุ่ม การปรากฏตัวของแจ็คสเปโร่ในวัยหนุ่ม ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ทีมงานได้ตั้งใจปล่อยมันออกมาตั้งแต่ตัวอย่าง และหวังว่าจะให้ผู้ชมได้เข้าไปรับรู้ที่มาและอดีตของกัปตันคนนี้ให้มากที่สุดในฉากดังกล่าวเลยก็ว่าได้ ซึ่งเทคนิคการถ่ายทำฉากนี้ ทางกองถ่ายก็ได้ใช้ให้นักแสดงอย่างแอนโทนีเดลาโทเรเข้ามาแต่งตัวเป็นแจ็ค รวมไปถึงใช้หน้าของจอห์นนี่เดปจากซีรีส์ 21 Jump Street เมื่อปี 1987 และ What's Eating Gilbert Grape จากปี 1993 ทับซ้อนลงไป ใบหน้าที่เราได้เห็นไปนั้น จึงเป็นหน้าของนักแสดงที่ถูกเทคโนโลยีช่วยทับซ้อนใบหน้าของจอห์นนี่เดปจากยุค 80 ถึง 90 ซึ่งเป็นยุคที่ว่ากันว่านักแสดงคนนี้กำลังอยู่ในช่วง top form ทางด้านการแสดงมากที่สุดนั่นเอง intro เปิดตัวแบบพิเศษ เนื่องจากในภาพยนตร์ภาคที่แล้วอย่าง Pirates of the Caribbean on Stranger Tides ได้ยอมให้ภาพยนตร์เพิ่มนางเงือก2ตัวกระโดดขึ้นมาเหนือน้ำที่หน้าปราสาทของดิสนีย์ใน intro ดังกล่าวเป็นกรณีพิเศษ ในภาคนี้ที่หลายๆคนเชื่อว่ามันอาจจะเป็นภาคจบ ทางดิสนีย์จึงได้อนุญาตให้ภาพยนตร์ทำอีกสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ อย่างการยอมให้ธงบนปราสาทดิสนีย์ถูกเปลี่ยนเป็นธงโจรสลัดแทน เพื่อสื่อความหมายว่าปราสาทดิสนีย์นั้นได้ถูกโจรสลัดยึดไปครองแล้วตามธีมของเรื่องนั่นเอง ครั้งแรกของแจ็คสเปโร่นี่ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในแฟรนไชส์ที่ชื่อของจอห์นนี่เดปได้รับการระบุในเครดิตว่าเป็นกัปตันแจ็คสเปโร่เพราะในภาพยนตร์ภาคแรกถึงภาคที่ 4 ชื่อในเครดิตของเขาจะถูกระบุว่าเป็นแจ็คสเปโร่เฉยๆ เลซาโรบทเลซาโรลูกน้องของซาลาซาที่นำแสดงโดยนักแสดงชาวสเปนอย่างฮวนคาร์ลอสเวลิโดจะถือว่าเป็นบทที่ทำให้นักแสดงคนนี้เป็นคนคนเดียวในแฟรนไชส์ที่รับบทบาท 2 บททันที เนื่องจากเขาเคยรับบทเป็นกัปตันชาวสเปนใน On Stranger Tides ซึ่งเป็นภาคที่แล้วมาแล้วนั่นเอง
Once you possess the living, there's no coming back. You will be trapped in his body forever.
อายุของเฮนรี่เทอร์เนอร์ในภาพยนตร์นักแสดงที่มารับบทเป็นเฮนรี่เทอร์เนอร์ที่เป็นลูกชายของวิลและอลิซาเบธอย่างเบรนตันทเวสในชีวิตจริง เขาจะมีอายุน้อยกว่าออร์แลนโดบลูมเพียงแค่ 12 ปีเท่านั้น และที่หนักกว่านั้นก็คือเขาจะมีอายุน้อยกว่าเคียร่าไนลีที่รับบทเป็นแม่ของเขาเพียงแค่ 4 ปี แม้ว่าในภาพยนตร์อายุของทั้ง 3 พ่อลูกจะมีระยะที่ห่างกันตามปกติก็ตาม ส่วนเบรนตันทเวสเขาก็ถือว่าเป็นแฟนภาพยนตร์เรื่องนี้ตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นแค่นักเรียนในควีนแลนด์ประเทศออสเตรเลียแล้ว และเขาก็โตมาพร้อมๆกับที่ภาพยนตร์ภาคแรกเข้าฉายเลย แค่นั้นยังไม่พอภาพยนตร์ภาคนี้ก็ยังถ่ายทำในควีนแลนด์ซึ่งเป็นรัฐที่เขาอาศัยอยู่อีกด้วย ประวัติศาสตร์ที่ผิดเพี้ยนอีกครั้ง ดูเหมือนว่านี่จะเป็นอีกครั้งที่ Pirates of the Caribbean จะมีสิ่งที่ไม่ถูกต้องตรงตามประวัติศาสตร์หลายๆอย่าง ตามที่ทีมงานเคยบอกเอาไว้ในภาคก่อนๆว่าพวกเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนัก และในคราวนี้เราจะสามารถสังเกตได้ว่าในตอนที่แจ็คโดนลากไปประหารนั้น เขาจะได้รับการอนุญาตให้เลือก ระหว่างการแขวนคอตาย หรือตายด้วยเครื่องประหารแบบใหม่อย่างกิโยติน ที่เพิ่งถูกคิดค้นโดยชาวฝรั่งเศส แต่ในความเป็นจริงนั้นกิโยตินจะไม่ได้ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาในโลก จนกระทั่งปี 1789 แล้วเริ่มใช้ครั้งแรกในปี 1792 เพื่อใช้ในการปฏิวัติฝรั่งเศส แต่ภาพยนตร์จะเกิดขึ้นในปี 1755 จากการคำนวณของบาโบซาที่เขาบอกออกมาวันนี้เป็นเวลา 5 ปีกว่าๆแล้วหลังจากที่แบล็กเบียร์ตายลงไป เพราะในภาคที่แล้วเรื่องราวจะถูกเซตขึ้นให้เกิดในช่วงปี 1750 อีกทั้งแจ็คยังกล่าวถึงชาวฝรั่งเศสด้วยว่าพวกเขาเป็นคนคิดค้นมายองเนส ซึ่งเชื่อกันมานานว่ามันได้ถูกทำออกมาในปี 1756 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานเลี้ยงแห่งชัยชนะของดยุคเดอริชเรียหลังจากที่เขาเอาชนะชาวอังกฤษที่พอร์ตมาฮอนได้ แต่ในความเป็นจริงนั้น นักประวัติศาสตร์หลายๆ คนจะเชื่อว่ามายองเนสน่าจะถูกคิดค้นมาโดยชาวสเปนมากกว่า
Guillotine? Sounds French. I love the French. Did you know that they invented mayonnaise?
ภาคที่สั้นที่สุด ด้วยความยาวของ Dead Man Tell No Tales ที่ยาวแค่ 2 ชั่วโมง 9 นาที ก็ได้ส่งผลให้ภาพยนตร์ภาคนี้ เป็นภาคที่มีความยาวสั้นที่สุดทันที ในบรรดาภาพยนตร์ทั้งหมดจากแฟรนไชส์ Pirates of the Caribbean ส่วนภาคที่ยาวที่สุดนั้นก็จะเป็น Pirates of the Caribbean at World's End ที่ยาวถึง 2 ชั่วโมง 48 นาที ซึ่งเคยครองสถิติภาพยนตร์ที่ยาวติดอันดับของดิสนีย์มาก่อน ก่อนที่จะถูก Avengers Endgame แซงลงไปที่ 3 ชั่วโมง 2 นาที 10 ปี เนื่องจากวิลเทอร์เนอร์เป็นกัปตันของเรือ Flying Dutchman เขาจึงสามารถขึ้นบกได้เพียงหนึ่งครั้งในทุกๆ 10 ปี และถึงแม้ในภาพยนตร์ เนื้อหาจะมีการดำเนินเรื่องราว ข้ามจากตอนจบของภาคที่ 3 มาเกิน 10 ปีแล้ว แต่ในโลกของความเป็นจริง ภาพยนตร์ภาคนี้ที่เข้าฉายในปี 2017 ก็จะเข้าฉายต่อจากภาคที่ 3 อย่าง At World's End ในปี 2007 ซึ่งเป็นภาคสุดท้ายที่มีวิลเทอร์เนอร์ห่างกันครบ 10 ปีพอดี นักแสดงที่อยู่ครบ 5 ภาค แม้ว่า Pirates of the Caribbean จะเป็นแฟรนไชส์ภาพยนตร์ขนาดยาว ที่มีตัวละครหลักปรากฏออกมาเยอะแค่ไหน แต่ท้ายสุดแล้วเมื่อการเดินทางก้าวข้ามมาถึงภาคที่ 5 ก็จะมีเพียงตัวละครแค่ 3 ตัวเท่านั้น ที่อยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้ โดยจะมีแค่นักแสดงอย่างจอห์นนี่เดปในบทของกัปตันแจ็คสเปโร่ เจฟฟี่รัชในบทกัปตันเฮกเตอร์บาโบซาและเควินแมกเนลีในบทโจสมีกิฟส์เท่านั้นที่อยู่มาจนถึงภาคล่าสุดนี้ ส่วนออร์แลนโดบลูมและเคียร่าไนลีแม้ว่าจะกลับมาในภาคล่าสุด แต่ทั้งสองก็ไม่ได้ปรากฏตัวออกมาเลยในภาคที่ 4 แม้แต่นิดเดียว และอีกตัวละครที่ไม่ใช่คนแต่ปรากฏตัวออกมาครบ 5 ภาคเหมือนกัน ก็คือลิงแจ็ค
Captain Jack Sparrow on deck! Indeed!
การตัดสินใจ reunion นาทีสุดท้าย ในช่วงหลังจากที่ไตรภาคแรกจบลงไปแล้ว ทางนักแสดงอย่างเคียร่าไนลีจากบทอลิซาเบธสวอนก็ได้ออกมาเปิดเผยชัดเจนแล้ว ว่าเธอไม่ต้องการกลับมาในแฟรนไชส์นี้อีก เนื่องจากรู้สึกว่าตัวเองได้อิ่มตัวกับภาพยนตร์มากพอแล้ว แถมการจากไปไม่กลับมาตั้งแต่ภาค 4 ก็ทำให้เธอขาดหายไปจากแฟรนไชส์นานถึง 10 ปีเลยทีเดียว แต่เมื่อแฟนๆหลายๆคนได้ทราบว่าทางออร์แลนโดบลูมพร้อมที่จะกลับมาแสดงแบบรับเชิญเล็กๆในภาคนี้ด้วยความตั้งใจ หลายๆ คนจึงหวังที่จะให้ทางทีมงานไปช่วยดึงเคียร่าไนลี่กลับมาให้หน่อย ซึ่งท้ายที่สุดเธอก็ยอมใจอ่อนกลับมาจนได้ จนทำให้ฉากที่เธอปรากฏตัวออกมาในตอนจบของภาพยนตร์ เพื่อรอเข้าไปเจอกับวิลเทอร์เนอร์นั้นเกิดขึ้นในที่สุด แถมการถ่ายทำนั้นมันก็ยังเกิดขึ้นในช่วงคิวสุดท้ายของกองถ่ายพอดี เพราะการตัดสินใจกลับมาของเคียร่าไนลีมันกระทันหันมากๆ แต่สุดท้ายมันก็ทำให้ผู้ชมนั้นรู้สึกดีสุดๆ ที่ตัวละคร original ซึ่งเคยร่วมผจญภัยกับแจ็คได้เดินทางกลับมาครบในภาพยนตร์ แม้ตัวแจ็คจะไม่ได้เข้าฉากพร้อมหน้าทั้งสองก็ตาม เดวี่โจนส์จะกลับมา ในช่วงท้ายเครดิตที่เราจะได้เห็นฉากความฝันของวิลเทอร์เนอร์ ซึ่งเขารู้สึกตัวว่าเดวี่โจนส์ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา ก่อนที่จะเดินเข้ามาในห้องของเขากับอลิซาเบธสวอน กระทั่งเขาได้ตื่นขึ้นมา และพบว่าตัวเองแค่ฝันไปเท่านั้น แต่ในจังหวะต่อมา ภาพก็จะนำเสนอให้เราได้เห็นเศษซากของชิ้นส่วนที่น่าจะมาจากตัวของเดวี่โจนส์และคราบน้ำเปียกอยู่บนพื้น ซึ่งมันก็ทำให้เกิดความคลุมเครือมากๆ ว่าตัวละครนี้จะฟื้นคืนชีพกลับมาจริง ๆ หรือไม่ เพราะการที่ตรีศูลของโพไซดอนถูกทำลายลงไปก็น่าจะมีส่วนทำให้ตัวละครนี้ได้มีโอกาสกลับมาใช้ชีวิตอีกครั้ง แถมมันยังสอดคล้องกับความต้องการของนักแสดงอย่างบิลไนที่อยากจะกลับมารับบทนี้ตั้งแต่ภาคที่แล้ว แต่คุยเรื่องแผนงานกันไม่สำเร็จ ตัวเลือกก่อนฮาเวียร์บาเดม เดิมทีนั้นตัวร้ายในภาพยนตร์จะถูกวางไว้ให้กับคริสตอฟวอลในการมารับบทเป็นกัปตันแบรนด์ แต่เนื่องจากคิวงานที่ไม่ลงตัวฮาเวียร์บาเดมจึงได้เข้ามารับบทบาทนี้ไปแทน และเปลี่ยนชื่อจากกัปตันแบรนด์เป็นซาลาซาเพื่อให้ฟังดูเป็นเมดิเตอร์เรเนียนมากขึ้น ตามเชื้อสายของฮาเวียร์บาเดม ส่วนจุดเชื่อมโยงที่น่าสนใจ ระหว่างตัวฮาเวียร์บาเดมและคริสตอฟวอลนั้นก็คือทั้งคู่จะเคยรับบทเป็นตัวร้ายในภาพยนตร์ของแดเนียลเครกอย่างเจมส์บอนด์ที่ตัวฮาเวียร์บาเดมจะได้เข้าไปแสดงก่อนใน Skyfall จากปี 2012 ส่วนคริสตอฟ วอลซ์จะได้เข้าไปแสดงใน Spectre จากปี 2015 Dead Man Tell No Tales อันที่จริงแล้ว ชื่อภาคอย่าง Dead Man Tell No Tales จะเคยถูกกล่าวถึงมาก่อนหน้านี้แล้ว โดยครั้งแรกมันจะถูกเอ่ยโดยนกแก้วของคอตตอนใน Pirates of the Caribbean The Curse of the Black Pearl และอีกครั้งในภาคที่ 3 อย่าง Pirates of the Caribbean at World's End ในปี 2007 จากภาพดำในตอนที่แจ็คกำลังจะปรากฏตัวออกมาครั้งแรก
I always leave one man alive to tell the tale. Find
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับข้อเท็จจริง และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ในภาพยนตร์ Pirates of the Caribbean Dead Man Tell No Tales ที่ถือว่ามีจุดหักเหและจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ จนผู้ชมหลายคนอาจจะเสียน้ำตา และทึ่งกับสิ่งที่ภาพยนตร์นำเสนอออกมาเลย แต่ถึงยังไง หลายๆ คนก็ยังเชื่อว่านี้จะยังไม่ใช่ภาคจบของแฟรนไชส์เนื่องจากยังคงมีเรื่องราวอะไรอีกมากมาย ที่รอให้แจ็คสเปโร่กลับไปค้นหาอีกครั้ง แถมในตอนนี้จอห์นนี่เดปก็ยังมีสถานะไร้มนทิน จากคดีความที่เคยทำให้เขาต้องเด้งออกไปจากโปรเจกต์ภาคต่อแล้วด้วย แฟนๆ จึงพอจะมีลุ้นบ้างแม้จะมีโอกาสน้อย ที่จอห์นนี่เดปจะได้กลับมาสานต่อเรื่องราวอีกในภาคที่ 6 แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก Pirates of the Caribbean Dead Man Tell No Tales ในปี 2017 นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ